สวัสดีครับสวัสดีอีกวันหนึ่งโอ้ยว่าจะไปกูไปน้ำเขาล่ะโอ้ยผมว่าจะไปน้ำละครับเมื่อกี้นี่ เฮ้ยแม่ผมจะไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปพ่อแม่ดีกว่า ไม่ได้เพื่อนเพื่อนนะอะไร อะไร ดูดูดู ช้างน้อยเป็นแต่ช่างให้เยอะเยอะ เดินมาพร้อมกันครับโอ้ยอยากเดินมาพร้อมแม่ อยากเดินพร้อมแม่ด้วย
มามาพี่มามา
เฮ้ย เฮ้ยมาก ขาขาขา กำลังใช้กำลังนี่เลย แม่ครับเดี๋ยวยังมาให้ผมกินครับ ยังผมกินครับ ยังผมกินครับ ขอบคุณที่แม่ซี ทุกทุกท่านพ่อแม่ซีทุกท่านที่ซีเอฟกล้วยมาให้ คุณนายและ คุณชายนะเรียกคุณชายดีกว่า ชายมิ่ง ชายมิ่งครับ ว่าไงครับคุณพ่อ อร่อยไหมครับชายมิ่ง มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะอร่อยมากเลย เออมันนัวๆมันหวานๆมันๆอ่ะ แต่มันสู้ขนมครกไม่ได้เลยพ่อ เฮ้ยเสียงเก๊กลอย ผมไม่ได้เก๊กลอยนะครับ มันอร่อยจริงๆพ่อ ให้ตายดูซาร่า <laughs> ตาครับกินกับผมมา ทางเราเป็นเฮ้ย เห็นคุณเห็นคุณตาถือสายยางมานั่นน่ะ ตาหับสับสายยางน่ะ อยากเล่นอยากเล่นไม่ใช่อะไรอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น ดึงมาดึงมา ไม่ใช่เหยียบสายคุณตายนะ ดึงมา หาปลาอยู่ปลามันอยู่ไหน <laughs> ปลาอยู่นี่ให้ผมกินก่อนครับตา <laughs> เปิดเย็น เปิดเลยลุงกิน ให้ผมกินก่อนครับ เออไหนครับไหลแล้วไหลแล้วน้ำไหลแล้วครับผม ดูคาบ เอากินคาบโอ้โหกิน กิน นี่ตา <laughs> อยากไปเล่นด้วยทั้งเล่นทั้งกินเอ้า แซ่บป่ะคุณนาย หวานมันอร่อย หายมาเด้อมึงไส้เพิ่น จะทำอาบน้ำอาบท่าไปโรงเรียนนะครับผมแต่งชุดนะฮะ <laughs> ดูคุณตาก็ค่อยดึงนะพร้อมกินครับตาครับให้ลากินกันครับ ไม่ดึงสายคุณตาล้มพอดีเลยมิ่งนี่ ลาไม่ได้ตั้งใจดึงครับ เออ อะไรดีครับ พุ่นนะพุ่นเหยียบสายไว้พุ่นนะเฮ้ยเฮ้ยผมกินมาท่านอิ่มเลย เดี๋ยวครับตา ให้ลากินอิ่มก่อน เดี๋ยวครับ เพื่อนเข้ามาหมดแล้วลูก เร็วๆยืนเร็วๆ เฮ้ยเฮ้ย ยังไปเปิดหน้าคืนนี้เร็วๆ เฮ้ย ได้อาบน้ำไหมนี่สงสัยจะได้อาบน้ำไหมนี่ เดี๋ยวลาอาบน้ำกันครับจะไปโรงเรียนแล้ว คุณตาคอ เฮ้ยอย่าพาผูกครับเฮ้ย ผูกคอแล้วผูกคอแล้วจะเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วฮะ เออดูลูกชาย โอ้ย เฮ้ยยังไม่ไหนหรอกให้แม่กินน้ำกัน อยู่ชื่อๆแน่ บักกอกจักเทื่อที่นี่มันเนี่ยบุดหัวละเริ่มนี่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  มุดไปมุดมา แม่ก็ช้อนมันเลยยากเห็นเยอะได้อยู่ชื่อๆ เดี๋ยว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 หูย่านเด้ ลาไม่ได้ตั้งใจครับแม่ครับลาอยู่ชื่อๆละครับ นะนะ ไหนอยากเล่นดิ ดูอ้อนแม่อย่างนี้เห็นไหมครับเมื่อกี้ กลัวแม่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  มาล่างบ่ เออ เออ จะไปโรงเรียนแล้วครับผม เห็นนี่ ถือโซ่มาให้เด้อ นะครับตาครับ ไปออกกำลังกายน้ำปะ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  ไม่เชื่อเนี่ยยังจะกี่ดื้อไง เดินทางไปโรงเรียนแล้ว อืม อาบน้ำอาบท่าไม่อาบเลยนะเรานี่อาบที่ไหนครับผม เลยนั้นทับตาฝนจะตกนะครับ ไปโรงเรียนแล้วครับพี่เดียว มันละเรียนออนไลน์คือพี่ดีดอก โรงเรียนลาบ่ปิดครับโรงเรียนลาบ่ปิด พี่ดิวถามน้องไปโรงเรียนแล้วเลย โรงเรียนผมไม่ปิดนะครับ ไปแล้วนะฮะไปแล้วนะฮะ ยกหางตดทีนะ ดูท่าเดินครับท่าเดิน โอ้ยยัง ทุกคนไปก่อนนะฮะ ไปโรงเรียนแล้ว อาบไม่อาบครับตื่นมาหน้าก็ไม่ล้าง ไปเลย <laughs> ขี้ดื้อไง มาขี้ดื้อไงผมไม่ได้ขี้ดื้อนะครับ โอ้ยเป็นไรมิ่ง แม่ก็เบียดมาเนาะโอ้ยเนาะแม่นี่เนาะ ยังกว้างกันมาได้ เบียดได้พร้อมเลยต่อข้างนี่มันนี่ ไก่หอดโรงเรียนแล้วครับ ตามมาครับมาครับแม่ไว้ๆนะครับ ฝนจะตกนะครับไว้ๆนะ มาพากันไปใช้ขึ้นหลายแต่ครับพ่อ พ่อว่าครับ เขาไปฉีดวัคซีนลูกวันนี้ เขาไปฉีดวัคซีนเขามีนัดกัน <laughs> ฉีดวัคซีนนะ อย่าก็มาท่านฉีดด้วยนี่ ดูดูดูอย่าไว้อย่าเลยอย่า อย่างชื่ออย่างชื่อ มาแล้วครับมาหอดโรงเรียนแล้วครับผม มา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  มาแล้วแม่แม่แม่แล้วนะครับแม่ฉีดขาคะแนนนะแม่ มาใช้ที่ขาคะแนนนะครับเร็วๆนะครับแม่ ตาครับ ฉีดหักคะแนนนะครับเร็วๆครับมิ่ง เฮ้ย เดี๋ยวสาวกันแล้วนี่ อยู่พ่อตายืนคุมเลยโอ้เดี๋ยวไม่ได้เลยนี่ เฮ้ยแหละ ถึงมาแล้วครับ ถึงละถึงละ ถึงละถึงละ ถึงโรงเรียนแล้วนะครับผม เฮ้ย อุ้ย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 ถึงแล้วครับถึงละถึงละ ถึงละไปครับให้ลากินน้ำแน่ เฮ้ยเจ๊อุ้ยดึงเฮ้ยขอน้ำแน่เจ๊เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนละลำคนละลำ เอาไปหนึ่ง ให้ดูให้ดูลูกชาย <laughs> มาถึงโรงเรียนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ